สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ค่ะ โอ จี เค Channel นะคะ
มึงไม่ทานเลยเลยเหรอ รอแม่งโอ๊ยแต่
ไม่ได้ถ่าย
ใครคนอะไรน่ารักจังเลย
เตือน มันไม่โอเค สวัสดีค่ะ กลับกล้องก่อน มิ้ว
ใช่ไปแล้ววะเมารถเหรอ
แพร
เมารถเหรอ
เขาเราอยู่กับ แพร เนี่ยค่ะ แล้วก็มิว
ผมสวยจังวะ
มิว
กลับไปดู story เลย
นะคะ ก็ เดี๋ยวจะไป
อยากรู้ทันเปล่า
ทะเล กัน อีกชั่วโมงหนึ่ง
ห้องนี้
เลือกห้องนะคะทุกคน
ทำไมหน้าอย่างนี้เป็นคนสุพรรณเลย
แม่แม่อันไหน
เลือกห้องหนึ่งกลุ่ม
จริงเหรอ
ข้าว
นัดถามกูทำไม
อุ้ย
เธอได้อยู่ห้องนี้แต่มันก็ไม่ต่างกันนะห้องนี้ห้อง
เออ นั่นแหละ
ห้องนี้เหรอ
แต่ว่า
ที่เราใจคือเตียง
มาดูคนต่อไป
นั่นแหละ
แต่ทุกคนอยากนอนเตียงเดี่ยวอยู่
อุ้ยตื่นเต้นอะ
อยากนอนเตียงเดี่ยวอ่ะ
กูก็อยากนอนเตียงเดี่ยวกูจองกูก็จอง
เออ กูจอง
อุ้ยแพร
กูไม่อยากนอนคู่
แพร
สวัสดีค่ะ
กันนะแพ้เหรอ โอ๊ะโอ๊ะ
อะไร
เตียงเดี่ยวเตียงเดี่ยวมาเตียงเดี่ยวมา
เตียงของฉันน่ะ
โอ๊ยกูแน่เลยกูโดนแน่เลยอ่ะกู
เดี๋ยวกูดูให้
เพราะว่าข้าวจะย้ายไปถ้าสมมติมึงนอนอะไรก็ได้อะข้าวอยากนอนเตียงนั้น
สวัสดียูโร
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ทั้งสองคนถ่าย YouTube ค่ะตกลงมีเน็ตไหมอะโรงแรมนี้
ใช่ แล้วคือหน้าเราสดมากมิวหน้าสดมากเลย
มีแต่ว่าอยู่อะไรไม่รู้อะ
มึงถามเขาได้ไหมนะ
แบบข้าวสลับยูโร
สวัสดีคุณยูทูบเบอร์
เฮ้ยงง ฟ้า
แล้วก็ให้ข้าวไปนอนเตียงนู้นห้องนู้น
สวัสดีค่ะทุกคน
มึงจะนอนเตียงนี้ข้าวก็จะได้สลับ
ถ้ามึงโอเคที่จะนอนเตียงนี้อ่ะ
มันมันจะนอนเตียงนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
งั้นข้าวก็สลับ
คืออะไรอะ
คืออะไร
ไม่ใช่คือข้าวไม่อยากนอนเตียงนี้ไง
ข้าวไม่อยากกลัวตก
กลัว
ไม่อยากนอนชั้นสองเหรอ ข้าไม่อยากนอนเตียงนี้แต่ถ้ามึงโอเคกับเตียงนี้มึง
ใช่
ไม่นัดมันอยู่เตียงนี้ของห้องนู้น
สลับได้
เรามิวอะเตียงนี้ของห้องนู้น
ไม่ไม่มิวนอนเตียงนี้
แล้วถ้ามิวย้ายมาตรงนี้ได้ไหม
ได้
อ่ะไปสลับข้าวได้นอนแล้วไปเตียงนู้น
แต่ว่ากูนอนฝั่งห้องน้ำนะ
ไม่แต่ค่ะ
ไม่
เตียงมึงมึง
ไม่หมายถึงข้าวก็ไปห้องนู้นย้ายไปห้องนู้น
มึง เตียงนูนกูนอนข้างล่างนะ
ไม่ข้าว
ข้างนอน
อะไรของมึงเนี่ย
ข้าวย้ายไปนอนเตียงนี้ห้องนู้น
อ๋อ อ๋อ
นั่นหมายถึงห้องนู้น
อ๋อ
แต่กูนอนฝั่งห้องน้ำนะฝั่งนู้นน่ากลัว
แม่กูนอน
สรุปคือกูต้องย้ายห้อง
อะไรก็ได้
ไปทะเลกันจ้า ลมแรงมาก ค่ะทุกคน
ใช่ไม่ยังไม่ชัด
ว่ายน้ำกัน
ซึ่งว่ายน้ำตอนเย็นมากเลยค่ะ แดดไม่มีแล้วจะพากันแดดงงค่ะ
สวัสดีค่ะ ยูโร
ว่ายน้ำก็ต้องว่ายแบบชิลๆแบบพักผ่อน
แพร
มึงตอนเช้ามีใคร
เล่นน้ำเสร็จ
มึง หายไปแล้วเหรอ
สภาพหลังเล่นน้ำเสร็จนะคะ
เข้าตรงแหละ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังเล่นปิดตาหากันอยู่นะคะ
โทรศัพท์มึงเลยนะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปให้ดูที่แอบกันนะ
สามสิบวิแล้วให้มันมีเสียง
แบบนึง แผ่
ไอ้เหี้ย ใกล้มากใกล้มาก ฟานเนียนมากขนาดกูไม่ขนาดกูเปิดตากูยังมองไม่เห็นเลย
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเล่นเกมต่อไปกันนะคะ ซึ่งจริงๆเราคิดว่ามันเรียกเราแล้วปกติเราเรียกว่าเกม ใช่เพื่อนเรียกว่าเกมคิงแต่ว่าเราเรียกว่าไพ่พระเจ้านะคะ นั่นแหละ แต่ว่าก็ถ้า ไม่มีเอ่อเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าแบบวิธีการเล่นเล่นยังไงเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ ทุกคน <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวไปเล่นกันเลย ตอนนี้เพื่อนกำลังดู นะคะ ทุกคนทุกคน โอเค ไปเล่นกันเลย
แพ้เอาคนเลขที่หนึ่งใช่หนึ่ง
นี่นะคะทุกคน เรากำลังเล่น
เหลืออีกสองเลข
เกมกันอยู่นะคะ ที่เราบอกไป
แหมแบมแบบนี้แปลว่าเลขหนึ่งไม่ใช่แบมมาดิ
และ แพรนะคะเป็น
สบายใจ
นะจ๊ะ
อุ้ยมึง
หุยตื่นเต้นมาก
มึงแต่กูดูของแบมอะเพราะว่ามันโง่อะ
กูอยากเห็น เออกูก็รู้ของแบม ข้าว มีหนึ่งอันก็แพ้เลยเหรอ ใช่ไหม
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สระว่ายน้ำของรีสอร์ทนะคะ แล้วนัดนะคะ แล้วก็ย้อนแสงมากค่ะ นั่นแหละ นี่นะคะ เดี๋ยวจะถ่าย รูปเออเขาเรียกอะไรจะขึ้นรูปที่เราถ่ายไว้ให้ดู สวยมาก ถ่ายรูปสวยมากแต่ว่า ร้อนมากค่ะนั่นแหละค่ะ ตรงนี้สวยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่ที่สระว่ายน้ำวีรันดานะคะสระสวยมากเลยค่ะ
ใช่แล้วก็ถ่ายรูปสวยใช่
แต่ก็ร้อนมากด้วย แต่ไม่ร้อนมากไม่ร้อนอากาศเย็นมาก
<laughs> ใช่ถ่ายรูปสวยมากค่ะ คนที่ไม่ลงมาก็คือพลาดแล้วค่ะ จริงๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ที่ที่ไหนนะ เราเรียกอะไรสคูป บีช
สกู
ใช่สคูปบีชคาเฟ่อยู่กับมิว ตอนนี้ก็คือแต่งธีมมาแบบปิกนิก คนกลางอยู่นี่นะคะ คนจัดการให้อยู่นี่นะคะ ก็คือเดี๋ยว โหแดดก็คือเปรี้ยงมาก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 เลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะ เออเดี๋ยวจะขึ้นเวลาไว้ให้ค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ โอเค ขอไปถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้ถ่ายรูปเหนื่อยมากโห ดำไหมก่อนงง
แดดร้อนมาก
มิวก็คือนั่งไม่ถ่าย
กับคุณแจ๋ว แจ๋วคะ
<laughs> เฮ้ย
แจ๋วไม่เล่นเลย
ยูโร นะคะ ก็มาถ่ายกันได้ แต่ว่ามันร้อนมากเลยทุกคน แนะนำว่าให้มาตอนเย็นๆ ไม่ก็ตอนเช้า
หาช่วงแดดสวยๆอะเพราะแดด่มันแรงเกินอะแสบไปหมดแล้วทุกคน
เออ ใช อืมร้อนมาก ร้อนแบบ
แต่ว่ามุมดีนะ สวยเลยสิปิกนิกก็สวย
ใช่สวยมากอืม จริง ฮะ โอเคค่ะ เพื่อนใช้ไปถ่ายบูมแมลงแล้วค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายบูมแมลงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่
ไปเอา
มาแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็มิว กำลังกินกันอยู่นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปฝั่งนู้นนะคะ
ทำยังไงอ่ะมันหายเปียกแล้ว
เห็นไหม ฝั่งนู้นก็กำลังถ่ายรูปแล้วก็มี prop นะคะ ซึ่งเราถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่มี prop
แต่อันนี้อยู่ในเซตปิกนิกนะ
นะคะ นี่นะคะ ใช่ อันนี้อยู่ในเซ็ตปิกนิกนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท แต่ว่ามันมีค่ามัดจำด้วยนะทุกคน ถามเขาให้ดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะมา อะไรยังไงนะคะ แต่รูปสวยมาก confirm นี่นะคะ อยู่ติดทะเลนะคะ อยู่ใกล้ๆเวรันดา นะจ๊ะ อุ้ยตอนนี้นะคะ ก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนแก้หรือเปล่า
บอกเขาว่ามีใครจะมาถ่ายไหมยี่สิบ
งง
เขาด่าร้านด่า
นะคะ ก็ แต่ว่าบรรยากาศดีมาก
ที่จริงข้าอยากอยากถ่ายมุมแมลงตรงนั้นอะ
ตรงไหน
ปิกนิกอะแต่ร้อนว่ะ
ก็ กูบอกแล้วให้มึงถ่าย
เลิกเลิกพรีเลิกก่อน
มึงก็ไม่ถ่ายนัดมึงนะคะ เราก็มารอเพื่อเล่นน้ำนะคะ นี่ ทาดา จะได้ นั่งรอเพื่อเล่นน้ำกันค่ะ